สวัสดีครับเซลกานะครับจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ มื้อนี้เซลกาจะพามาชม แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ พอดีมี อ่าพี่เพิ่นถามเพิ่นขอมาในช่อง YouTube ของเซลกานะครับว่ารีวิว แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ให้เบิ่งแหน่ว่าจังซั่น <laughs> จัดให้ตามคำขอครับมื้อนี้เช้าๆเลยนะครับ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ บ่ทันได้มีไผมาครับ โลกนะครับ อ่า เดี๋ยวเซลกาจะพามาเบิ่งนะครับข้อแตกต่างมันมีอยู่สองแบบ <laughs> มีอยู่สองแบบจังใดมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นเดียวกันละแต่ว่ายางคนละแบบนะครับ ก็คือมียางโอตานิกับยางของดันล็อปนะครับ เนี่ยแถวนี้มัน แอล สี่สิบ เบิดเลยครับ มีสองคันที่เป็น แอล ห้าสิบ นั่นครับนอกนั้น แอล สี่สิบ เบิด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งชัดๆนะครับว่า มันต่างกันจังใดนะครับ นี่แหละ รถหลายครับรถหลาย จอดในโฮมเบิร์ดครับรถบ่มีตากแดดจักคันว่าโอ้ตากอยู่แม่นั่น <laughs> เล็กน้อย อ่า นี่ครับมาหอดแล้ว <coughs> ฝั่งขวามือจะเป็นยางโอตานินะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นยางดันล็อปนะครับ สังเกตได้สังเกตอ่าเบิ่งนี่ว่าดันล็อป มันจะใหญ่กว่าแม่นบ่ครับหน้ามันจะกว้างกว่านะครับ <laughs> ราคาส่ำกันนะครับ ราคาส่ำกัน ก็คือ ดอกห่าง ดอกห่างนี่นะครับเนี่ยความห่าง ดอกห่างดอกสูงหนากว้างนี่คือเหมาะ กับหน้าน้ำนะครับ เฮ็ดลงมาลงน้ำนะครับ เพราะว่ารถหน่อยหลักๆแล้วเขาก็เฮ็ดลงน้ำนะครับ นี่มันจะเป็นทรงนี้นะครับล้อหน้าบ่ต่างกันครับล้อหน้าใกล้เคียงนะครับ ล้อหน้าใกล้เคียงกันบาดที่นี้มาโอตานินะครับ <coughs> โอตานินี่ดอกมันสิถี่ดอกมันสิต่ำนะครับ นี่ หน้ามันสิแคบกว่านะครับ กะมันกะอเนกประสงค์นะครับ ดินแห้งดันดินนะครับ ตัวนี้สิดันดีกว่านะครับ ถามว่ามันลงหน้าน้ำได้บ่ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าแต่กี้ก็มีแต่โอตานิเป็นส่วนส่วนส่วนใหญ่นะครับหลังๆมาก็จะมีดันล็อบมานำนะครับ เป็นดันล็อบมานำอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่ง ตัวรถนะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอีหยังไปอีกบ่นะครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ ก็จะมีกล่อง กล่องนี่แหละครับ ที่ว่ามี <laughs> ช่อง power outlet นะครับ เราต้องซื้อตัวแปลงมาใส่อีกเด้ <laughs> ใส่นะครับ โอ้อันนี้ก็เปิดได้ นี่ ครับเป็นกล่องเป็นหลุมอยู่ในนี่ครับ เอาไว้ใส่ของ เก็บของเก็บประแจน้อยๆ ช่องใส่โทรศัพท์นะครับ อ่า เพื่อฉุกเฉินนะครับ แบตเบิดจังซี่เมียโทรหาสิไปส่งเขาโทรบ่ติดนะฮะ <laughs> สามารถเปิดสวิตช์ชาร์จได้นะครับ <laughs> มาตรฐานคือเก่านะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวพาเบิ่งตัวรถโดยรอบตัวนี้คือตัวยางดันล็อปนะครับ มันก็จะดอกดอกมันเป็นหึกๆเนี่ยนะครับ มันโผล่ออกจากล้อมาออกจากบังโคลนมาค่อนข้างจะหลายเติบนะครับ นี่โอ้แต่นี้นะครับ เนี่ยเบิ่งข้างหน้านะครับอ่าต่างกันอยู่ซ้ำนี่นะครับก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่ผู้มักมักแนวใดมักทรงใดนะครับแนวไหนทรงใดอ่าส่วนอย่างอื่นก็เท่าที่ผมเบิ่งก็คล้ายๆรุ่นเดิมนะครับ อาจจะมีแก้ไขจุดบกพร่องมาเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็คล้ายๆรุ่นเดิมกล้องฟิวอยู่นี่นะครับเข็มขัดนิรภัยเบาะมันก็ปรับระดับได้นะครับ แต่มันเป็นสลักเป็นปิ่นล็อกล็อกไว้ฟังพุ่นนะครับ ปรับได้หลายหูอยู่เด้สามหูครับถามว่ามันนิ่มบ่ผมก็ว่าไข่กว่าไข่ก็บ่มีสปริงอยู่นะครับ เวลานั่ง <laughs> อยู่บ้านผมก็ใช้รุ่นนี้แหละแต่ว่าเป็นยางยางโอตานินะครับ มันบ่แม่น เอส พี พร้อม แต่รุ่นแรกๆครับใช้ดีอยู่เด้ครับค่าบำรุงรักษาก็ถูกนะครับ นี่ โอ้เขาก็เฮ็ดมา เขาออกออกแบบมาถือว่าผ่านนะครับราวจับก็มีสองฝั่งเลยนะครับรุ่นแรกๆมีฝั่งเดียวอ่ารองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ บี ยี่สิบ เติมได้ว่าเติมได้นะครับ แต่ว่าอ่ามันจะมีเขาเอิ่นหยังล่ะกองกองโซล่านะครับนั่นสิได้เปลี่ยนดูกว่านี่นี่นี่ครับเห็นบ่ บี เจ็ด บี ยี่สิบ นะครับ บี ยี่สิบ เนี่ยสิได้เปลี่ยนทุกสอง สองร้อยชั่วโมง ทุกสองร้อยชั่วโมง บี เจ็ด กับทุกสี่ร้อย <laughs> มันก็ต่างกันอยู่ เติมได้ครับ เติมได้ครับเติมได้ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ยังคือเก่านะครับ มองจากภายนอกของ แอล สี่สิบ นะครับแต่ยังคือเก่ายังเก่าแทบจะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงหลักๆแล้วก็มีนี่แหละครับตัวยางนะครับยางนะครับที่ต่างไปจากเดิมนะครับ นอกนั้นก็ยังคือเก่าอยู่ <laughs> ยังคือเก่าครับเออยางกับกล้องอันนี้กล้องเครื่องมือนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เขาก็อาจจะแก้หัวฉีดอยู่ดอกครับ มันถึงจะสามารถเติม บี ยี่สิบ ได้เนาะนะครับอ่ะตัวนั้นมันเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนลงไปอีกนะครับสำหรับการดาวนะครับ ดาวสี่สิบแรงนี่ดาวเริ่มต้นอยู่ใช้เงินเจ้าของอยู่ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น สามหมื่นห้า นะครับ มีเงินซ้ำนี่ก็ออกได้นะครับ <laughs> งวดก็บ่แพง <laughs> บ่แพงดิงวดก็ตกปีละ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบหก บาท งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับ เจ็ดปีนะครับ มีเงิน สามหมื่นห้า สี่หมื่น ก็เอารถออกไปใส่ได้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเซลกาได้เบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปเลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ชื่อคลิปเลย แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แอล ห้า ศูนย์ แอล สาม สอง นะครับ เอาไว้เฮ็ดนาเจ้าของเนาะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับบ่ซื้อบ่ว่านะครับ งวดเป็นจังไดอยากใช้เงินเท่าใดนะครับ โตสามสิบสองนั่น พอดีมีเพิ่นถามมาคือกันนะครับขออนุญาตตอบไปในคลิปนี้เลยนะครับว่าบ่มีคนค้ำเนี่ยใส่เงินอยู่แสนหนึ่งนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ บ่มีคนค้ำใส่เงินอยู่แสนหนึ่งนะครับ หน้าฐานนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับส่วน แอล ห้าสิบ เดี๋ยว เซลกาจะรีวิวต่อไปนะครับสองคันนี้เพิ่นจองหรือว่าเพิ่นจองแล้วเพิ่นเขียนซื้อไปแล้ว นี่ครับ ของเซลลูกค้าเซลกานี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอส่งมอบเดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ